เตรียมพบกับบาร์บี้เจนนิส
เฮ้ย
Hi Barbie. Hi Barasia. Hi Barasia.
ใครเป็นคนสอนน้องเขาพูด ทำอะไรได้บ้างอะพี่
แตะตรงไหนร้องตรงนั้น
จริงปะเนี่ย
หัวไหล่ Hi ยูริ Hi ยูริ
โอ้หนีหมามาเลย เสียดายของมากเสียดายของมาก
วันอาทิตย์นี้ 3:45 ตุ๊กตาบาร์บี้พร้อมขยี้ใจหนุ่มๆ
แตะร้องจริงไหมคะแตะร้องจริงไหมคะ
กะแล้วต้องมีเพิ่ม
การแสดงแจ๊
ไอ้บอลเปลี่ยนชุดเถอะเดี๋ยวพี่ไปเล่นเองไป มึงเล่นนี่จะเหมาะกว่านะแม่งไม่ได้ดั่งใจเลย
โอเค ผมเล่นกับกั๊กไอ้หนู
ไอ้ยา แต่ตรงไหนก็ร้อง
ไม่สบายผมเนี่ย ตาร้อนเผาเลย
เป็นไข้
ไม่อีนั่นน่ะตาร้อนเผา